สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูเมี่ยวโซเชียลหมาอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ครูมี mission สนุกๆนะคะ อยากให้เพื่อนๆได้ลองฝึกลองทำกันดูนะคะ ซึ่งก็คือพาเด็กๆนั่งรถกอล์ฟเที่ยวกันค่ะ สวัสดีค่ะ คุณเอียดนะคะ นักเรียนของครูวันนี้นะคะ ก็เป็นไซบีเรียนสามตัวนะคะ
ซามุ โมโม่ และชิโระค่ะ
เจ้าของเองนะคะ บ้าพลังมากเลย ครูก็เลยมีกิจกรรมสนุกๆให้นะคะ ก็คือการพาเด็กๆนะคะ นั่งอยู่บนรถกอล์ฟค่ะ
ก่อนจะไปฝึกนั่งรถกอล์ฟเล่นกัน มีการฝึกพื้นฐานที่เจ้าของต้องฝึกสุนัขให้เรียนรู้เสียก่อนค่ะ เพื่อความเข้าใจและความปลอดภัยในการฝึก หนึ่ง คำสั่งนั่ง สอง คำสั่งคอย สาม เจ้าของสามารถใช้สายจูงให้ถูกวิธี สุนัขต้องมีการออกกำลังกายโดยการพาเดินสายจูง ร่วมกับการวิ่งเล่นอย่างอิสระอย่างสม่ำเสมอ การฝึกนั่งรถกอล์ฟเป็นเพียงกิจกรรมที่เราอยากฝึกกับสุนัขเพื่อเชื่อฟังคำสั่ง ไม่ใช่การออกกำลังกายหลักนะคะ ขั้นตอนการฝึกสุนัขให้นั่งรถกอล์ฟ
สิ่งที่เรากำลังจะทำกันวันนี้นะคะ ก็คือพาเด็กๆนั่งรถกอล์ฟกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องพาเด็กๆมาทำความรู้จักรถกอล์ฟก่อน โดยที่ยังไม่สตาร์ทใดๆนะคะ อยู่แถวๆนี้ให้ดม ถ้าอยากกระโดดขึ้นก็กระโดดขึ้นได้ค่ะ ให้สำรวจไปค่ะ ให้รู้มันคืออะไรนะคะ แต่ทีนี้นะคะ ลองดูด้วยนะคะ ห้ามกัด ห้ามงับ ห้ามเลีย ดมได้ ทำการพาหมานั่งเบาะแล้วก็ผูกเชือกเพื่อความปลอดภัยให้เรียบร้อยนะคะ ครั้งแรกของการฝึก
มาฝึกก่อน
ยังไงก็ต้องมีคนนั่งไปด้วยนะคะ เสียงปิ๊บปิ๊บพวกนี้นะคะ มันก็เป็นตัวเร้าหมาเหมือนกัน ทีนี้ลูบหมาทุกตัวเลยค่ะ พยายามลูบไว้ เก่งมาก เก่งมาก โอเค บาย เก่งมาก เก่งมาก
เห็นไหมซามุ
ไปต่อเลยค่ะ
อ่า
เดี๋ยวเราเลี้ยวแล้วก็วนกลับบ้านนะคะ เก่งมาก เก่งมาก ทีนี้ค่อยๆเอามือออก เหลือแค่ลูบเบาๆ
เก่งมากลูกเดี๋ยวพ่อจะเดินหน้าก่อนนะจ๊ะ
เก่งมาก แค่หยุด เก่งมาก เก่งมาก เก่งมาก
ไปเลี้ยวหน้านะ
ค่ะ ไปเลี้ยวข้างหน้าค่ะ ทีนี้ครูก็เริ่มเอาตัวออก เก่งมาก เก่งมาก ทีนี้ให้เบรกลึกค่ะ ลึกเลย อ่า ให้หมารู้ feel ทุกอย่างว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในขณะที่อยู่รถกอล์ฟ เก่งมาก เก่งมาก
พ่อพ่อจะเบรกแกล้งลูก
เบรก ปึ๊บ ดีมาก หมาจะเรียนรู้ที่จะเอาตัวนะคะ พิงพนัก นะคะ โอเค ตรงไปอีกหน่อยนึงแล้วเบรกค่ะ เอามือออก โอเค เบรก โอเค ทีนี้ลองไปเองนะคะ
ครับ ไปลูก นั่งนิ่งๆลูก มาลูก นั่งก่อนนะ นั่งลงลูกนั่งลงก่อน
โอเค พอลงปุ๊บนะคะ คนลงให้เรียบร้อยค่ะ แล้วค่อยมารับหมานะคะ
อยู่นิ่งคอยก่อนลูก
โอเค นั่งลง นั่งแล้วค่อยปลดเชือก
นั่งลงก่อน
ตัวไหนนั่งปลดเชือกให้ค่ะ
อามุนั่งลง เก่งมากลูกไม่กลัวใช่ไหม สามุนั่งลงก่อนลูกสามุนั่งลงอ่ะขี่ลงมา มาลูกมา ลงมา ลงมา
เก่งมาก
เก่งมากลูกสามุเฮ้ย นั่งลงก่อน
อือฮึ
นั่งลงก่อนไม่กระโดดลูกนั่งลงก่อน
ปล่อยเชือกเลยค่ะ
โมนั่งลงนั่งลงลูก
รวบก้น
นั่ง นั่งลูกนั่งนั่งก่อนเลยโมนั่ง นั่ง
เก่งมาก รูปซามุหน่อยค่ะเก่งมาก
เก่งมากลูก เดี๋ยวพ่อ
โอเค ปลดโม่ค่ะ
พ่อจะปลดโมก่อน นอนนิ่งนะลูก
กลัวว่าจะดึงคอตายไหม ไม่น่าจะ มันโอเคอยู่ค่ะ
อ่ะมาลงมา
มาลง
ลงลูก ลงลูก
ลงข้างล่างก่อนดีมากค่ะ ห้ามให้ลัดขั้นตอนด้วยการกระโดดลงดึงเลยนะคะ ไม่งั้นมันจะกระโดดแบบระหว่างที่รถวิ่งนะคะ ฝากถือสองเชือกเลยนะคะ
อยู่นิ่งลูกนิ่งนิ่ง หนูต้องทำได้ลูกไม่กระโดดลูกไม่กระโดดไม่กระโดด สมุลูกรักไม่กระโดดลูกอ่า
นั่ง
อ่า
เก่งมาก
อ่า อ่า
หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ลงค่ะไป
อ่ะลงลูกลงนี่
ลงข้างล่างก่อน เก่งมาก
ไม่กระโดดลูก
แล้วค่อยๆลง
อ่า
ดีมากค่ะ
เดี๋ยวเราไปเที่ยวแล้วนั่งลงก่อน นั่งลงก่อน ให้สมุนั่งลงก่อนลูก เดี๋ยวพ่อก็ปล่อยแล้ว นั่ง นั่งลง นะ อยู่เฉย อ้าว โม่นั่งนิ่งๆลูกโม่นั่งนิ่งก่อนนั่งนิ่งก่อนนั่งนิ่งก่อนเก่งมากลูก อ่ะสมุนั่งนิ่งก่อนเดี๋ยวขับกลับบ้านลูกโอเค
ขับกลับบ้านค่ะ เดี๋ยวครูเดินตามไป
ไปนะ
เป็นยังไงบ้างคะ ตอนนี้เด็กๆเขาได้ทิ้งครูไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็หวังว่าคลิปของวันนี้นะคะ จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่ครูเมี่ยวจะทำออกมานะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ